จากกรณีที่คุณนัท มีเรียค่ะได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกค่ะยอมรับว่าได้เลิกรากับสามีหนุ่มรุ่นน้องอย่างคุณอั้มอธิชาติค่ะยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากันไปแต่ว่าเขาก็บอกว่ายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะแต่ว่าส่วนรายละเอียดการเลิกราเขาบอกไม่ขอลง detail ค่ะขอให้เป็นเรื่องของเขาสองคนค่ะแต่ว่าไม่ได้หย่ากันด้วยนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันส่วนเรื่องมีการโยงบุคคลที่3ที่4เขาบอกว่ามันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเขาโดยเขาเนี่ยบอกว่าคบกันมาทั้งหมดช่วงเวลา15 ปีที่อยู่ด้วยกันมาก่อนแต่งงาน5 ปีหลังแต่งงาน10 ปีได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมีทั้งสุขและก็ทุกข์เรื่องที่ฝ่าฟันมาด้วยกันแต่ว่าเมื่อถึงจุดที่ต้องแยกย้ายกันเดินแยกย้ายทางเดินเขาก็บอกว่าก็เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรผิดขณะที่ทางด้านของคุณอั้มอธิชาติค่ะได้มีการออกมาโพสต์คลิปใน Instagram ค่ะเป็นคลิปที่เขากำลังออกกำลังกายคู่กับคุณแม่ของเขาเพราะมีการระบุข้อความค่ะว่ากังฟูแพนด้าออกแดดเมื่อได้ใบตรวจหมอมาสะสมทรัพย์หลายโรคแม่จึงยอมขยับเน้นการ movement ไหลเวียนเลือดและน้ำเหลืองออกแดดตอนเช้ารับวิตามินดีเผาผลาญน้ำตาลและไขมันกังฟูแพนด้าออกรบพาคนใกล้ตัวออกกำลังกายยากสุดแล้ว ซึ่งจากโพสต์ของคุณอั้มอธิชาติเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขามีการโพสต์ก่อนที่คุณนัท มีเรียค่ะจะออกมาให้สัมภาษณ์แต่ชาวเน็ตค่ะก็มีการเข้ามาทัวร์ลงแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของคุณอั้มอธิชาติแบบรัวๆเลยว่าในวันก่อนบอกว่าไม่ใช่คู่ของคุณไงคะโกหกหนีโกหกหน้าตาเฉยวันนี้คุณนัทเนี่ยออกมาพูดยอมรับแล้วนะคะและอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าเพิ่งฟังคำให้สัมภาษณ์รู้สึกใจสลายในฐานะแฟนคลับของคุณนัท มีเรียตั้งแต่หนังเร็วกว่าใจไกลเกินฝันตอนแรกก็ยืนยันว่าไม่ได้เลิกไม่ได้เลิกสุดท้ายก็วงการบันเทิงและอีกรายก็บอกว่าถ้ายังไม่อยากนิ่งก็อยู่คนเดียวไปนะโคตรเสียเวลาชีวิตคนดีๆมากหรืออยู่กับเพื่อนสนิทนั่นแหละศีลเสมอกันดีสงสารคุณนัทมากๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงรักไม่ช่วยอะไรเลยตามชื่อเพลงและแล้วมันก็คือความจริงเลิกกันจริงๆอยู่กันคนละบ้านกันนานแล้วบอกไม่มีเวลาให้คุณนัทเพราะงานเยอะแต่กลับเห็นมีเวลาไปไหนมาไหนกับคนอื่นตลอดซึ่งบอกแต่ละคอมเมนต์นี่แรงๆทั้งนั้นเลยค่ะแต่ในขณะเดียวกันค่ะชาวเน็ตอีกมุมเนี่ยเขาก็เข้ามาตอบโต้แทนค่ะว่าการเลิกลาเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนคนอื่นไม่ควรไปตัดสินหรือว่าไปดราม่าค่ะโดยคอมเมนต์นี้ค่ะเขาบอกว่าทำไมการเลิกลาของคนสองคนเนี่ยถึงต้องเป็นความทุกข์ของคนอื่นคนเราไม่รักกันได้นะเลิกกันได้ตลอดเวลาไม่มีใครเป็นของใครจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปสงสารฝ่ายไหนนะเพราะว่าไม่ต้องไปเสียดายเวลาแทนเขาทั้งคู่มันเป็นเรื่องของเขามันเป็นความรักของเขาทั้งสองฝ่ายเขาตัดสินใจแล้วเขาคุยกันจบกันด้วยดีคนนอกนี่แหละที่มาพิมพ์พรรณนาอะไรไม่เข้าใจเคารพทั้งสองฝ่ายปัญหาคู่คนนอกไม่จำเป็นต้องไปรู้อ่านแล้วบางทีไม่ส่งผลดีต่อคุณนัทแล้วก็คุณอั้มเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าข่าวการเลิกลาของคุณอั้มอธิชาติแล้วก็คุณนัท มีเรียค่ะถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็ส่งผลต่อจิตใจใครหลายคนค่ะเพราะว่าหลายๆคู่เนี่ยก็ชื่นชมค่ะแล้วว่าคู่นี้น่ารักแล้วก็เข้ากันดีค่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วค่ะทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลิกลากันไปแล้วในที่สุดค่ะส่วนเราก็คงต้องส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์